อ่ะมาต่อที่คู่สุดท้ายครับ <laughs> คู่สุดท้าย บี จี บี จี หลังจากที่ชนะอุทัยตอนแรกคิดว่าจะชนะหืดคิดว่าแบบจะชนะแบบเฉือนๆอะไรเงี้ยตามสไตล์ บี จี นะเออ คิดว่าแบบเออ บี จี คงแบบเล่นไม่ได้สนุกเท่าไหร่หรอกเซนเซตามสไตล์เซนเซไม่คิดว่าแบบ จะถึงขั้นแบบยิงกระจุยกระจายอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าเซนเซเริ่มจับทางได้แล้วเว้ย <laughs> เริ่มจับทางได้แล้วว่าการมีญี่ปุ่นควรพูดภาษาเดียวกันเนี่ย มันน่าจะทำให้การโดนแทงน้อยลง <laughs> ไม่แล้วก็นักเตะพวกนี้อันในยุคที่เซนเซยังทำอยู่ที่เจลีกผมว่าคงเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างอะไรเงี้ยอย่างโนซึดะผมไม่แน่ใจทันหรือเปล่าเพราะโนซึดะเล่นซานเฟเซ่เนี่ยตอนนั้นเซนเซเผลอๆน่าจะเข้ามาทำที่ไทยแล้วมั้งมาทำสมุทรปราการแล้วอ่ะนะฮะคือใน way ของ บี จี กับเซนเซตอนนี้มันค่อนข้างลงล็อกตรงที่เขาใช้แกนเป็นนักเตะญี่ปุ่น ระดับหนึ่งนะครับซึ่งนักเตะญี่ปุ่นที่เอามารอบนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นแบบไปเอาลีกไหนมาก็ไม่รู้อ่ะเออเป็นเจลีกเกือบหมดเออเป็นเจลีกเกือบหมดอาจจะมีอ่าโดอิกับอ่าโอเซหน่อยอาจจะไม่ใช่แบบเจลีกที่แบบเจลีกจริงๆแต่ว่าโดอิเองก็ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวของของรุ่นอ่าถ้าจะไม่ผิดไออินาโมโตะเนี่ยอิโนโมโตะเนี่ยเหมือนเคยได้แชมป์ไออินเตอร์ไฮอะไรฤดูหนาวไอพีเล่าให้ฟังอยู่ไอโดอิก็อยู่ในโรงเรียนประมาณนั้นเหมือนกันแต่ว่าต้องออกมาค้าแข้งต่างประเทศแต่ว่าใน ดี เอ็น เอ ของความเป็นญี่ปุ่นมันก็จะมีความเข้าใจในรูปแบบของการเป็นเกมมากขึ้นซึ่งไทยอาจจะอาจจะลดเขาเรียกว่าอะไรหย่อนกว่าญี่ปุ่นนิดนึงทีนี้พอมันเป็นคนญี่ปุ่นด้วยกันน่ะสิ่งหนึ่งเลยที่มันก็ผมว่าโจทย์นี้ตอบตอบโจทย์อยู่นะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเป็นบราซิลต้องเป็นแต่ถ้าญี่ปุ่นล้วนแล้วมันเล่นแบบเนี้ยโหมันยิ่งแบบยิ่งดูลงล็อกอ่ะเออแต่โอเค บี จี ได้ได้สี่ประตูจาก set play เนาะอันนี้ต้องต้องยอมรับกันก่อนว่า บี จี ไม่ได้ประตูจาก open play เลยนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเลยก็มาจากการขาดชนาทิพย์ด้วยเพราะชนาทิพย์เนี่ยเหมือนเจ็บตอนวอร์มแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นนะไม่ลงเป็นตัวจริงเออไม่ลงเป็นตัวจริงนะครับก็อาจจะต้องต้องดูอาการกันนิดนึงช่วงนี้ก็มีเจ็บๆอ่อนๆแอดๆอยู่นิดหน่อยแต่ไม่ได้เจ็บมากนะครับ ซึ่งซึ่งในในในสามในห้าคนเนี้ยผมผมมองว่าสส่วนหนึ่งเลยนะก็คือทำให้ บี จี ไหลลื่นกับวิธีการมีตัวไทยมาไล่ให้มีฉัตรมงคลมาคอยไล่มีกฤษดากาแมนมาตันอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้การแย่งตำแหน่งในในทีม บี จี เนี่ยตัวญี่ปุ่นแม่งเอาไปแล้วห้าถูกป่ะก็เต็มโควต้าเลยก็เต็มโควต้าเลยนะครับห้าไม่ไม่พอแม่งเป็นอาเซียนด้วยตัวหนึ่งโอเซนี่เป็นอาเซียนใช่ไหมเท่ากับว่านิก้าลงได้อีกไงเออก็นี่คือนี่คือจังหวะที่แม่งมาพอดีแล้วก็เลือกตัวได้ค่อนข้างค่อนข้างโอเคแล้วกันไม่ได้เลือกเกรดเลอะเทอะมาแล้วเออไม่ใช่เลือกแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่เอาแบบไปเอาตัวจากแทมปินงแทมปิเนสมาอะไรเงี้ยเนี่ยแฟนบอลบีจีบอกอยากเจอแทมปิเนสว่ะเฮียขอแก้มือหน่อยไอ้สัตว์ ทากากินี่มาจากทีมตกชั้น เจ หนึ่ง อย่างเทพนะครับ นิกาตะอย่างเทพอบิเล็กใช่ไหมเออตัวโคราชใหม่ๆมิตะเนี่ยนี่นะปีหน้าเพิ่มโควต้ามิตะใหม่สักคนนะสามห้าแล้วแต่เล่นได้เออไอมิตะของโคราชอ่ะไอ้นั่นก็โกเบนะ เอามานี่โอ้โหผมเผลอผมว่า smooth อ่ะแต่ว่าแก่ไปบางทีแก่ไปก็ไม่ดีเออแก่ไปก็ไม่ดีคือญี่ปุ่นสมัยก่อนญี่ปุ่นอ่ะเวลามาอย่างอย่าง อะไรวะไอกองหลังเมืองทองอ่ะไอกองหลังเทโรอ่ะอีวาอีวามาสะใช่ไหมกับไอกองหลัง บี จี คนหนึ่งที่เคยโบนิวะเทรุยุกิโบนิวะอ่าพวกนี้เจลีกเหมือนกันแต่มาแบบมาคนเดียวอ่ามาคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่ค่อยมีเพื่อนญี่ปุ่นบางทีมันสื่อสารกันลำบากเออมันแบบเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ตัวไทยนี่จะวิ่งก็วะไอ้เหี้ยแม่งมึงจะกูให้ไปมึงจะวิ่งหรือเปล่าเออมึงมงกูมงขึ้นมงจังหวะนี้มึงจะตามมาเก็บให้กูไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่ไทยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นแบบเกรดสิงคโปร์อ่ะอ่าที่เราเอามาเกรดแบบลีกเล่นลีกลัตเวียเล่นลีกโน่นลีกโรมาเนียลีกเฮียที่มาแล้วมาเล่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่รอบนี้พอเอาเจแต่อันนี้ต้องบอกกันจ่ายแพงขึ้นอ่าต้องยอมรับนิดนึงแต่แต่แต่ว่าที่สำคัญคือแม่งตอบโจทย์จริงๆว่าไอสัตว์เกรดเจลีกแบบช่วง retire แล้วอ่ะเออช่วงใกล้ retire แล้วอ่ะแม่งยังดีกว่าตัวผู้เล่นไทยเลยอ่ะซึ่งอุทัยวันนั้นเล่นเหมือนเด็กเตะบอลน่ะจะยึกยักจะคอยเลี้ยงจะคอยแบบบิวอัพก็ไม่เชิงจะโยนไปก็ไม่ได้ไอตัวนอกของอุทัยก็โดนเก็บไปหมดใบโยเดินเป็นใบหนาดเลยมึงไอ้เหี้ยเอ้ยยืนห้อยล่วงในสนามไปหมดเออเบนเดวิดเล่นไม่ออกเลยอ่ะ เออคือกลายเป็นว่าทีมอันนี้ต้องบอกก่อนเกมนี้เกมเดียวเออเออ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เกมเดียวเกมอื่นๆยังไม่ได้ทรงนี้แต่เห็นแล้วว่าพอยิงแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยบอกเลยนะครับว่าอย่าให้เขาเอาจริงนะครับคุณจะคุณอาจจะขำเวลาที่ บี จี เอาฮาแต่คุณจะเสียน้ำตาเวลาที่เซนเซเอาจริงอะไรอ่ะ ปีหน้าผมบอกเลยนะมีแวว ถ้าดู combination นี้อาจจะแก่ไปนิดนึงแต่ว่าปีหน้ามีแววครับถ้าเพิ่มโควต้ามีอนุมัติเห็นชงเห็นชอบมีคนด่าเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงแบบมันเป็นกิมมิคกิมมิคอ่าเพราะว่าคนสมาคมเขาก็เล่าคนไทยลีกคนไทยลีกไม่ใช่คนสมาคมคนไทยลีกเขาเล่ามาให้ฟังนะครับถ้าเป็นทรงนี้นะปีหน้าเป็นสิบตัวนะไม่แปลกใจถ้า บี จี จะเอาญี่ปุ่นมาเติมอีกสักสามตัวเพราะว่ามีลานิวคนหนึ่งมินิก้าคนหนึ่งพอที่เหลือไม่เอาชาติอื่นละ จบจบ Japan way <laughs> เออไม่แน่นะผมบอกเลยนะอันตรายอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ บี จี มาทางเนี้ยไม่ต้องไปสนใจแล้วครับทำไปเลยถ้ามันยังชนะอยู่เรื่อยๆครับเอาไปเถอะเผลอๆเนี่ยถ้าทรงนี้แล้วเล่นแล้วลงล็อกแบบนี้นะคือที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้ชุดแบบนี้ใช่ป่ะอาจจะมีสลับกันบ้างอะไรเงี้ยถ้าใช้ชุดแบบเนี้ยล็อกแบบเนี้ยผมว่า บี จี อ่ะมีโอกาสไปไปจบแบบเผลอๆเป็นรองแชมป์นะนี่อันนี้พูดแอคเลย แจแปนเวถ้าเซนเซถูกไล่ออกจะเอาไงต่อ เอา แล้วทำบอลตรงนี้มึงจะไปไล่เซนเซเขาทำไมล่ะ เออเซนเซแพ้เกมเดียวแพ้แบงคอกเกมเดียวนะเซนเซอะในลีกนะในลีกไม่นับไอโปฮังกับไอแทมปิเนสที่เสียหน้าเสียตาไปหน่อยนะครับผมเซนโถตรงนี้ตอนนี้เซนเซยังไม่โดนไล่ออกง่ายๆหรอกไอ้เหี้ยค่อยออกเออก็ทำเซ็นกันให้พร้อมสัญญาพร้อมๆกันสิ <laughs> เซนเซเหลือสัญญาสามปีนักบอลก็เซ็นสามปีพร้อมเซนเซแหละหมดก็ไป แค่นั้นเองนะ ตรงนั้นอามีแถมมานิดนึงเอเลียสนะครับเอเลียสกูเจอเมื่อตอนอ่าจบเกมนะครับก็หายเจ็บกลับมาแล้วเดี๋ยวรอเรียกความฟิตนิดนึงนะครับน้องก็บอกว่าเออดีใจที่กำลังจะได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับนี่ลงเล่นไปแล้วนี่นะเอเลียสก็ก็เขาบอกว่า happy นะเออเขาบอกว่า happy นะสำหรับเอเลียสก็รอดูว่าจะเรียกความฟิตแล้วกลับมาติดทีมชาติได้หรือเปล่าสำหรับเอเลียสนะครับเซนเซชอบอยู่แล้วนะครับอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ชอบก็ได้ใครจะไปรู้นะ